ศึกใหญ่ระดับเดือดจัดกำลังจะปะทุขึ้นอีกครั้ง เมื่อแฟนฟุตบอลไทยทั้งประเทศต่างจับตามองบิ๊กแมตช์ไทยลีกที่หลายคนบอกว่าเป็นศึกที่ศักดิ์ศรีต้องมาก่อนทุกอย่าง การพบกันระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่เคยเป็นเกมธรรมดาและไม่ว่าจะเล่นกันในสนามไหนความเข้มข้นของเกมก็สูงจนแทบระเบิดออกมาได้ทุกวินาที ความขัดแย้งความดุเดือดความเร็วจังหวะเกมและคุณภาพนักเตะระดับทีมชาติทำให้แมตช์นี้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในเกมที่ทุกคนต้องดูแบบห้ามกระพริบตา และในช่วงเวลานี้ที่กระแสฟุตบอลไทยกำลังมาแรง ด้วยผลงานของทีมชาติไทยที่เริ่มกลับมาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเสียงเชียร์ยิ่งดังขึ้นเป็นทวีคูณ เมืองทองยูไนเต็ดปีนี้ถือว่ามาแรงแบบเงียบๆแต่เต็มไปด้วยพลังของนักเตะสายเลือดใหม่ที่เล่นกันด้วยใจล้วนๆเสริมด้วยแข้งต่างชาติที่คุณภาพดีและเข้าระบบการเล่นได้อย่างลงตัว เกมรุกของเมืองทองเป็นสิ่งที่หลายทีมรับมือได้ยาก ความเร็วทางริมเส้นการเชื่อมเกมแดนกลางและเซนส์การเข้าทำที่จัดจ้านทำให้พวกเขากลายเป็นทีมที่อันตรายที่สุดเวลาที่ฝ่ายตรงข้ามเผลอแม้เพียงวินาทีเดียว แต่ในอีกฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้มาแบบธรรมดาเช่นกันความแข็งแกร่งความเป็นทีมใหญ่ ดี เอ็น เอ แชมป์และการมีนักเตะระดับหัวกะทิทั้งไทยและต่างชาติทำให้บุรีรัมย์ไม่เคยเป็นทีมที่ใครกล้าประมาท ยิ่งในเกมใหญ่บุรีรัมย์มักเป็นทีมที่ทำได้ดีเสมอ การเข้าปะทะดุดันเกมเพรสซิ่งและความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้าย คือสิ่งที่สร้างความหนักใจให้คู่แข่งเกือบทุกทีม บรรยากาศก่อนเกมนี้ร้อนระอุชนิดที่แฟนบอลทั้งสองฝั่งเริ่มออกมาเชียร์กันในโซเชียลตั้งแต่ประกาศโปรแกรมออกมา หลายคนมองว่านี่คือเกมวัดความพร้อมก่อนที่นักเตะจะเดินทางไปรับใช้ทีมชาติในช่วงโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ ทั้งสองทีมมีผู้เล่นระดับทีมชาติไทยแบบแน่นๆเกือบทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นกองหลังตัวหลักกองกลางสมองเพชรหรือกองหน้าที่ฟอร์มกำลังร้อนแรง การเผชิญหน้ากันของพวกเขาไม่เพียงแต่เพื่อชัยชนะในลีกเท่านั้น แต่ยังเป็นบทพิสูจน์ฟอร์มก่อนรับภารกิจใหญ่ในนามทีมชาติอีกด้วย สิ่งที่แฟนบอลกำลังจับตามองคือฟอร์มของนักเตะที่เล่นในลีกใหญ่ๆทั่วเอเชียและยุโรปซึ่งกำลังจะกลับมาร่วมทีมชาติไทยในโปรแกรมแข่งขันสำคัญ นักเตะไทยในต่างแดนตอนนี้มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทั้งในเจลีกเคลีกรวมถึงลีกรองของยุโรปทำให้ทีมชาติไทยมีมิติใหม่ๆที่แตกต่างออกไปมีความหลากหลายในการเล่นมากขึ้น และมีประสบการณ์จากระดับสูงที่ถูกนำกลับมาใช้ในทีมชาติแบบทันที ในเจลีกตอนนี้นักเตะไทยหลายคนกำลังสร้างชื่ออย่างต่อเนื่อง บางคนเป็นตัวหลักประจำทีมบางคนได้รับโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอและพัฒนาขึ้นแบบก้าวกระโดด การเผชิญหน้ากับนักเตะต่างชาติระดับสูงทุกสัปดาห์ทำให้พวกเขามีความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและวิธีคิดในการเล่นฟุตบอลยิ่งกว่าเดิม แน่นอนว่าในการกลับมารับใช้ชาติ ความมั่นใจของพวกเขาจะกลายเป็นอาวุธสำคัญที่ช่วยให้ทีมไทยต่อกรได้กับคู่แข่งต่างชาติในเวทีใหญ่ ส่วนในเกาหลีใต้นักเตะไทยก็เริ่มได้รับบทบาทสำคัญในทีมมากขึ้น การเล่นในเคลีกซึ่งเป็นลีกที่เน้นเกมเร็ว แรงปะทะสูงและแท็กติกเข้มงวดทำให้นักเตะไทยที่ไปค้าแข้งที่นั่นกลายเป็นผู้เล่นที่มีความครบเครื่องกว่าเดิม ทั้งความฟิตการอ่านเกมและความดุดันเมื่ออยู่ในจังหวะสำคัญ สิ่งเหล่านี้จะถูกนำกลับมาทำให้ทีมชาติไทยแข็งแกร่งยิ่งขึ้นในโปรแกรมการแข่งขันที่กำลังจะมาถึง ในฝั่งยุโรปแม้จะยังมีจำนวนไม่มากแต่คุณภาพของนักเตะไทยที่ได้ไปสัมผัสฟุตบอลในระดับนั้นก็ถือว่าสร้างผลกระทบเชิงบวกให้ทีมชาติอย่างมาก ความแข็งแกร่งทางด้านเทคนิคการเล่นแบบฉลาดและไหวพริบในพื้นที่แคบคือสิ่งที่พวกเขานำมาช่วยทีมชาติไทยเสมอ และครั้งนี้ก็เช่นกันพวกเขาถูกจับตามองว่าจะสามารถยกระดับเกมรุกของทีมไทยให้มีความอันตรายมากขึ้นได้หรือไม่ การผสมผสานผู้เล่นจากไทยลีกเจลีกเคลีกและยุโรปทำให้ทีมชาติไทยมีรูปแบบที่ยืดหยุ่นขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน เกมรุกสามารถเล่นได้ทั้งความเร็วและความแม่นยำ เกมรับมีความแข็งแกร่งมากขึ้นการเปลี่ยนเกมรับเป็นเกมรุกทำได้ดี และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความมั่นใจ เพราะนักเตะที่เล่นในต่างแดนจะกลับมาพร้อมทัศนคติที่ว่า พวกเขาพร้อมแข่งขันกับทีมใดก็ได้ในเอเชีย นี่คือสิ่งที่แฟนบอลไทยรอคอยมานาน กลับมาที่บิ๊กแมตช์ในไทยลีกเกมระหว่างเมืองทองกับบุรีรัมย์ไม่เพียงเป็นศึกชิงสามแต้มเท่านั้นแต่ยังเป็นเวทีวัดฟอร์มของนักเตะทีมชาติไทยที่จะถูกจับตามองเป็นพิเศษว่าใครพร้อมที่สุด ใครกำลังพีคที่สุด และใครมีโอกาสถูกเรียกติดทีมชาติในชุดต่อไป นักเตะหลายคนรู้ตัวดีว่าการโชว์ฟอร์มในเกมระดับนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ เพราะสตาฟโค้ชทีมชาติรวมถึงแฟนบอลทั่วประเทศกำลังจับตามองอยู่แบบไม่กระพริบตา เมืองทองมีผู้เล่นอายุน้อยหลายคนที่กำลังแจ้งเกิดแบบเต็มตัว การเล่นอย่างมั่นใจไม่เกรงกลัวทีมใหญ่ และการกล้าจบสกอร์ในจังหวะสำคัญ ทำให้พวกเขาถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องในโลกฟุตบอลไทย หากในเกมนี้สามารถยืนหยัดสู้กับบุรีรัมย์ได้อย่างดี จะยิ่งเพิ่มชื่อของพวกเขาให้ถูกพิจารณาไปสู่ทีมชาติ ฝั่งบุรีรัมย์เองก็มีนักเตะทีมชาติไทยแบบแน่นแน่นหลายคนเป็นตัวหลักของทีมชาติอยู่แล้ว และพร้อมพิสูจน์ว่าทำไมพวกเขาถึงคู่ควรกับตำแหน่งนั้น การเผชิญหน้ากับเมืองทองจึงกลายเป็นเกมที่ปลุกสัญชาตญาณความเป็นแชมป์ของพวกเขาให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง แมตช์นี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของสโมสร แต่เป็นการต่อสู้ของนักเตะไทยทั้งประเทศ เป็นเสมือนการซ้อมใหญ่ก่อนที่ทุกคนจะรวมตัวกันไปสร้างผลงานในเวทีทีมชาติ การเชียร์ของแฟนบอลจึงสำคัญยิ่งกว่าครั้งไหนๆเพราะเสียงเชียร์ในสนามและออนไลน์จะทำให้บรรยากาศของฟุตบอลไทยยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิม เมื่อเกมเริ่มขึ้นสิ่งที่เห็นชัดคือความเร็วของเกม เมืองทองพยายามเปิดเกมรุกจากแดนกลางบุรีรัมย์ที่ขึ้นชื่อเรื่องเกมเพรสซิ่งหนัก ทำให้ทั้งสองทีมต้องใช้ทักษะและสมาธิสูงมากในทุกวินาที การเข้าปะทะการตบบอลการวางบอลยาว และจังหวะสวนกลับเกิดขึ้นแทบจะติดติดกันทั้งเกมเสียงแฟนบอลดังสนั่นจนผู้บรรยายยังต้องเพิ่มโทนเสียงตาม และทุกครั้งที่นักเตะทีมชาติไทยได้จับบอลในเกมนี้ กล้องทุกตัวจับภาพทันทีเพราะแฟนบอลอยากเห็นว่าพวกเขาพร้อมแค่ไหนสำหรับโปรแกรมระดับเอเชียที่จะมาถึง การจ่ายบอลของแต่ละคนเริ่มมีความเฉียบคม การเคลื่อนที่ไม่มีบอลทำได้ดีขึ้น และการประสานงานระหว่างนักเตะจากลีกต่างๆ ก็เริ่มเห็นความลื่นไหลมากกว่าที่เคย จบเกมนี้ไม่ว่าจะผลออกมาอย่างไร สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลไทยได้เห็นแน่นอนคือความหวังใหม่ของวงการฟุตบอลไทย เมืองทองและบุรีรัมย์ต่างโชว์คุณภาพให้เห็นว่าฟุตบอลไทยกำลังก้าวหน้าไปอีกระดับ และเมื่อรวมกับผลงานนักเตะไทยในต่างแดน ยิ่งทำให้ภาพของทีมชาติไทยในอนาคตสดใสกว่าที่เคยเป็น แฟนบอลไทยกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุด ช่วงเวลาที่ทั้งทีมชาติไทยและไทยลีกต่างกำลังพัฒนาและเติบโตพร้อมกัน บิ๊กแมตช์นี้จึงไม่ใช่แค่เกมฟุตบอล แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเดินหน้าของวงการฟุตบอลไทยทั้งระบบ และในโปรแกรมต่อไปในนามทีมชาติ เราจะได้เห็นพลังที่แท้จริงของนักเตะเหล่านี้ในสนามระดับเอเชียแน่นอน